ครับมาต่อกับทางนี้นะครับ อันนี้เป็นปลายี่สกครับ ปลายี่สก แหล่งรวบรวมนะครับ ของปลาเป็นปลาน้ำจืดนะครับ มีเยอะแยะนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับน่าเป็น ที่น่าจะพานะครับลูกหลานมานะครับศึกษาข้อมูลนะครับดู พันธุ์ปลาครับเยอะแยะมากมายหลายชนิดครับหลากหลายชนิดนะครับ เป็นแหล่งนะครับรวบรวม พันธุ์ปลานะครับแหล่งรวบรวมพันธุ์ปลา น้ำจืดนะครับปลาน้ำจืดนะครับเกือบทุกสายพันธุ์นะครับ ทุกสายพันธุ์นะครับรวบรวมอยู่ที่นี่นะครับผม เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมก็บรรยายไม่ถูกนะครับว่ามันเป็นปลาอะไรบ้างนะครับแต่ว่า รู้แต่ว่าเป็นสายพันธุ์ปลาน้ำจืดนะครับ อันนี้ปลาพรมหัวหมุนนะครับ ปลาพรมหัวหมุนนะครับ ชื่อของเขานะครับปลาพรมหัวหมุนนะครับ แต่รู้แต่ว่าเป็นแหล่งรวบรวมนะครับสายพันธุ์ปลาน้ำจืดนะครับไอ้ตัวนี้ปลา red tail นะครับปลา red tail catfish นะครับ ปลา red tail ครับ catfish นะครับผม red tail catfish ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ปลาตะเพียนทองนะครับ สวยมากนะครับปลาตะเพียนทองสวยจริงๆสวยมากนะครับ มาดูไอ้ตัวนี้นะครับ ปลาจระเข้นะครับตัวนี้ เรียก ปลาจระเข้นะครับผม ปลาจระเข้นะครับ ปลายี่สกไทยนะครับ ปลายี่สก ฝั่งนี้ปลาอะไรนะ ดูฝั่งนี้ครับ ปลาแรดดำนะครับปลาแรดดำนะครับตัวสวยๆอ้วนนะครับปลาแรดดำ สวยงามครับ